สวัสดีค่ะวันนี้กลับมาพบกับอิงเหมือนเดิมนะคะ ในรายการใครๆก็เข้าครัวค่ะสำหรับวันนี้นะคะอิงมีเมนูอาหารเจนะคะ มาฝากเหมือนเดิมนะคะ นั่นก็คือเมนูบาร์บีคิวเจนั่นเองค่ะสำหรับเมนูนี้นะคะ รสชาติของเขาเนี่ยก็จะคล้ายๆกับบาร์บีคิวทั่วๆไปนะคะ เพียงแต่ว่ามันไม่มีเนื้อสัตว์นะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะที่ชอบปาร์ตี้นะคะ แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยทานเจอยู่นะคะ ก็สามารถนำเมนูนี้นะคะไปทำรับประทานได้นะคะ รับรองว่าได้อรรถรสแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้าง ส่วนผสมเมนูบาร์บีคิวเจ เต้าหู้แผ่นหั่นเต๋า สับปะรด เห็ดออรินจิ เห็ดเข็มทอง มะเขือเทศสีดา พริกหวานสีเหลือง พริกหวานสีเขียว กระเจี๊ยบ น้ำมันงา ซอสมะเขือเทศ ซีอิ๊วขาว น้ำตาลปี๊บ และพริกไทยค่ะ ส่วนผสมครบแล้วเราไปลงมือทำกันเลยค่ะสำหรับขั้นตอนแรกของการทำบาร์บีคิวเจนะคะ เดี๋ยวอิงจะมาเตรียมในส่วนของผักกันก่อนนะคะ เลือกใช้เป็นกระเจี๊ยบนะคะ สำหรับกระเจี๊ยบนะคะ อิงจะเอาตัวไส้ข้างในของมันออกนะคะ แล้วก็จะใช้เป็นตะเกียบนะคะ ทิ่มมันลงไป ให้ไส้มันออกมาข้างนอกนะคะ ค่อยๆทิ่มนะ อย่าทิ่มแรง เพราะว่าเดี๋ยวมันจะขาดได้ แล้วก็จะต้องเอาเมล็ดมันออกให้หมด นี่นะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้เราจะเลือกใช้เฉพาะเลือกที่ลำมันใหญ่ๆอะนะคะ โอเค เดี๋ยวอิงจะลองใส่ตัวเห็ดเข็มทองลงไปนะคะ เราก็จะนำเห็ดเข็มทองนะคะ ตัดออกสักนิดนึง แล้วก็จะเสียบลงไปในตัวกระเจี๊ยบที่เราเอาเม็ดมันออกไว้เมื่อกี้ มันก็จะออกมาได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวจะทำให้ดูอีกอันหนึ่งนะ ก็จะได้เป็นประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวอิงขอตัวไป เสียบกระเจี๊ยบ ให้เสร็จก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวกลับมาดูอีกครั้งค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะอิงเตรียมในส่วนของเห็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราจะมาเสียบไม้กันเลยค่ะ สำหรับการเสียบไม้นะคะ คุณผู้ชมจะเสียบอันไหนก่อนก็ได้นะคะ แล้วแต่คุณผู้ชมตามสะดวก อันนี้ก็จะเป็นเต้าหู้นะคะ ทำด้วยมะเขือเทศสีดา แล้วก็จะตามด้วยเห็ดของเรานะคะ ที่เสียบเตรียมไว้เมื่อกี้นี้ สุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นสับปะรดค่ะ ค่ะ เดี๋ยวจะเสียบให้ดูอีกไม้หนึ่งนะคะ ค่ะ หน้าตาบาร์บีคิวของเราก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะขอตัวไปเสียบไม้ให้เสร็จนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไป ย่างกันเลยค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของขั้นตอนของการย่างนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวอิงจะผสมตัวซอสสำหรับไว้ทาตอนย่างก่อนนะคะ ก็จะเป็นซอสมะเขือเทศนะคะ ซีอิ๊วขาวค่ะ น้ำตาลปี๊บค่ะ แล้วก็พริกไทยเล็กน้อยนะคะ เราก็จะคนให้ส่วนผสมเข้ากันนะคะ คนให้น้ำตาลละลายนะคะ ค่ะ เมื่อน้ำตาลละลายแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำตัวบาร์บีคิวนะคะ ลงย่างในกระทะเลย โอเคค่ะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำมันงานะคะ ไว้สำหรับทาเหมือนกันนะคะ เราจะนำบาร์บีคิวลงย่างเลยนะคะ เราก็จะทาตัวซอสลงไปก่อนนะคะ แล้วก็จะตามด้วยน้ำมันงานะคะ แล้วเราก็จะ กลับด้านนะคะ แล้วเราก็จะทา ซอสอีกฝั่งหนึ่งนะ แล้วก็จะทาน้ำมันงาด้วยนะคะ ที่เราทาน้ำมันงานะคะ เพื่อให้มันมีกลิ่นหอมนะคะ โอเคค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆกลับ ด้านนะคะ ดูให้มันมีรอยไหม้สักนิดนึงนะคะ แล้วก็จะเอาขึ้นได้เลย ดิ้งขอตัวไปย่างให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาดูกันอีกครั้งนึงค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะบาร์บีคิวของเราก็ได้แล้วนะคะ จะเห็นว่ามันมี รอยไหม้นิดนิดนึงแล้วนะ แล้วก็เอาขึ้นได้เลย โอเคค่ะ ค่ะ ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราไปจัดจานเสิร์ฟกันเลยค่ะ ค่ะ ก็บาร์บีคิวของเรานะคะ ก็ย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวอิงจะจัดใส่จานกันเลยนะคะ ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูบาร์บีคิวเจของเรานะคะ ก็เป็นเมนูที่ทำง่ายมากๆเลยนะคะ ท่านผู้ชมสามารถนำกลับไปทำที่บ้านได้นะคะ ค่ะ สามารถรับชมสูตรและวิธีการทำอย่างละเอียดนะคะ ได้ได้ที่เว็บไซต์ food travel dot t v ค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ